ถ้ารอบนี้เจอ Baby อะไรก็ได้จะ8บิตหรือธรรมดาจะให้ jump scare ใน Ultimate Custom Night 5 รอบแล้วกันนะ ก็รวมกันเป็น นี่พอดีสุดท้ายแล้วนะ สัก15รอบแล้วกัน เอ้ย what the heck 15รอบก็ได้ <laughs> คนละ50รอบเลยครับ อ่ะ50รอบเลย challenge ละ50รอบเลยนะ Baby นะสัญญาก่อนเกี่ยวก้อยสัญญากันเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อย สัญญากันแล้วนะ50รอบนะ โอเคมา เฮ้ย สมพรปากเลยนะว่าไหม ตามสัญญาก็50รอบก็50รอบ นี่ไงจนได้ ฉันรู้นะว่าเธอน่ะชอบให้ฉันโดน jump scare บ่อยๆนะ <laughs> คืนนี้กูจะได้นอนไหมเนี่ยเอาอย่างนี้ถ้าไม่ถึง50รอบผมจะไม่ปิดไลฟ์แล้วกันโอเคปะกูตายชัวร์เลยไม่ใช่ตายในเกมนะตายในชีวิตจริงเนี่ยแหละชอบเห็นนะเห็นฉันทรมานเนี่ยเธอน่ะ
I can hear you breathing.
ตัดลง YouTube น่าจะดูนะครับโอเคเลย จับเวลาเลยค่ะจัดไป ไม่ลีลาเลยเหรอ เอาจริงดิ นี่คืออยากเห็นโดน jump scare ขนาดนั้นเชีย ก็ได้นะตามสัญญา ในเมื่อสัญญาเอาไว้แล้วนะ50รอบก็คงผิดสัญญาต่อเบบี้ไม่ได้นะไม่น่ามาสัญญาเลยกันไว้เลยแก้บนหน่อยนะเบบี้ตามสัญญานะ เอาสคัดก่อนแล้วกัน ไม่เอาดีดีจบ อยากทำอะไรฉันก็เชิญเลย50รอบเลยเหรอเนี่ยให้ตายสิ
A few moments later.
ตีสองอะน่ะ นานแท้ ไงแคสซิดี้แคสซิดี้ฟังเลยเดี๋ยวคือเมื่อกี้น่าสัญญากับเบบี้ไว้เว้ยแบบว่าถ้าเจอเบบี้ในเกม EU อ่ะจะให้ jump scare 50รอบ ขอบคุณแคสซิดี้ที่ไปเรียกเบบี้ให้นะ
Looks like something bad happened.
โอเคถึงรอบแล้ว โอ้ถึงรอบใช้เวลานานมากเลย มีมาแล้ว มีมาแล้ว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  รอเฮ้ยรอบนี้มาเร็วนะ ตีหนึ่งก็มาแล้วดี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 ทำดีทำดี เบบี้ทำดีเบบี้ทำดี เร็วๆสิเร็วๆสิเร็วๆสิ รอบที่สอง
I guess you forgot about me.
รอบที่สอง
Uh-oh, how unfortunate.
มึงมาจากไหน
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
มาเบบี้ เดี๋ยวเวลา เบบี้ ไปดับแล้ว มาเร็ว Come on baby
A few moments later.
ช้าจังวะ ถ้าเธอไม่รีบมาคืนนี้ฉันก็ไม่ได้นอนนะ เฮ้ย ตี 3แล้วนะ ไม่มาจริงเด มึงมาจากไหนเนี่ย มึงมาจากไหน มึงใคร ว่าตาฟ้า สองตัวแล้วกัน จะได้เร็วๆ แล้วจบกี่ทุ่มครับ จนกว่าจะครบ50 รอบนะ โอ้เต๋อไม่ตื่นเลยเหรอ ดูซิว่า ถึงแล้วถึงแล้ว
Let's see how many pieces I can cut you into.
ทำไมไม่เล่นตัวจังจริง มีเขินพี่ไง อะไรจะขนาดนั้น พออีกแล้วยังดูแล้วครับผมนะ รอบนี้คือไงหน้าขึ้นไว จัดมา อย่าให้เสีย
Time for your controlled shock.
เสียแล้วเสียแล้ว เงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าสิ เงยหน้า Come on man เบบี้ถ้าฉันไม่ได้นอน เธอก็ไม่ได้นอนนะ ถ้าเธอไม่เงยหน้าขึ้นมานะ เข้าใจไหม จริง มา สวัสดี หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
Time for your controlled shock.
หาแล้วหาแล้วโว้ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไปขออะไรเล่นๆ ไม่งั้นจะโดนเอาจริง ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เร็ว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 มันเอาตัว
Want to see the scooping room?
เข้าใจไหม ไหนวีแวว
Time for your
ถ้าผมเอาไปลง YouTube เว้ย จะต้องมีคนถามว่า ไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่าวะ ให้หุ่นยนต์ jump scare ตั้ง50 รอบ ใช่ครับ ผมมันบ้า <laughs> นายแม่เฟรดดี้มา ไม่ใช่ปัญหา
I guess you forgot about me.
ไม่ได้ลืมเธอนะ ฟึบ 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 ฟึบ
Time for your controlled shock.
ไม่เมื่อยนิ้วเหรอ กดแค่ปุ่มเดียวอ่ะ มันไม่เมื่อยนะ
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started.
10 รอบ
Time for your controlled shock.
แล้ว อีก40รอบข้าก็จะได้ไปนอนแล้ว เบบี้ อยากไปนอนไหม นั่นแหละ
Let's see how many pieces I can cut you in.
11รอบแล้ว นั่นแหละ
Time for your controlled shock.
คิดไปคิดมามันก็ไม่ยากที่คิดเบบี้เงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมา
You won't die.
ปั่นเพิ่ม
And throw a new contender in the ring.
เบบี้ นั่นแหละ
You won't die.
เสียดายอยากเห็นจังเลย What the fuck What the fuck มึงมาจากไหน ไปเลย ไปไกลๆเลยดีๆฉันเกลียดเธอ นั่นแหละ
I guess you forgot about me.
ฉลาด ละ Scrap Baby ได้เพิ่มมาเปล่าวะเนี่ย ทำไมหลังๆนี่เริ่มออกมานานแล้วนะ เอ๊ตีหนึ่งปกติตีหนึ่งต้องมาแล้วไม่ใช่เหรอ มา ต้องมาละ จังหวะนี้ เบบี้ มันตี 4แล้วนะ ตี 5 แล้ว นะ
I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
เอาเถอะ นะมาเถอะนะ
You'll do fine. So let's just focus. Has occurred, a missing person report will be.
What the fuck เอาจริงจังปะเนี่ย ฟังนะเฟดดี้ คือเมื่อกี้เนี่ยนัดเบบี้มาใช่ไหมเมื่อกี้ไปเล่นเกมใน Roblox มา เป็นเกม AU Special Delivery นะ นัดไปว่าถ้าเจอเบบี้ในเกมนั้นอ่ะ จะให้ jump scare 50 รอบเลย ใช่ แล้วทีนี้ก็มาแหละ แต่เมื่อกี้ไฟดับแล้วนะ ไอ้คืนเมื่อกี้เนี่ยไฟดับแล้ว รอบเมื่อกี้นี่แหละ
Don't get distracted.
แล้วเมื่อกี้เนี่ยควรจะเป็นรอบที่ 17เว้ยแต่ทีเนี้ยนางไม่มาก็เลยแบบว่า
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Freddy doesn't like.
You are attempting to.
Uh-oh, how unfortunate.
You are you. Thank you.
น้องใหม่ ตัว
Looks like something bad happened.
Hello?
ขอบคุณที่มานะ
Want to see the scooping room?
โอ้ยนานเหมือนกันนะเนี่ย เบบี้ได้โปรด please มันจะ6 โมงแล้วเบบี้มันจะ6 โมงแล้ว มันจะ6 โมงแล้ว อะไรวันนี้อ่ะ
I guess you forgot about me.
นั่นแหละทำดี
Time for your controlled shock.
แหละ อ๋อแต่ว่า อ๋อ
You won't die,
25แล้วเว้ย
but you'll wish you could.
รอบนี้ มา เร็ว
Time for your control. Let's see how many pieces I can cut you into.
8 แล้ว อีกนิดเดียว นั่นแหละ
You won't die,
36
but you'll wish you could.
โอ้ยกดไม่โดนหน้ากาก
Let's
กลัวเลย ก็เกือบจะหลับแล้ว
see how many pieces I can cut you into.
ดีนะไม่ขอ100 รอบ ไม่งั้นกูตายแน่ๆเลย ก็เกินไป 49แล้ว สุดท้ายแล้ว ยินดีด้วยครับ จะได้นอนสมใจแล้ว ขอบคุณมาก
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
อ๋อ มันเอามาริโอเนตมา แกได้นอนแล้วเบบี้ดีใจ มึงไม่ใช่มึง แกได้นอนแล้วดีใจไหม ฉันน่ะโคตรดีใจเลย มึงไม่เกี่ยว เป็นใครมาจากไหน สำเนียกตัวเองมั่ง โอเค 3 2 1
Let's see how many pieces I can cut you into.
ขอบใจนะ ขอให้ฝันเจอเบบี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมนะ โดนไปขนาดนั้นนี่ก็น่าจะฝันเห็นหลายวันอยู่ <laughs> เจอกันเจอกัน